สวัสดีทุกท่านนะครับ ปลูกกล้วยครับ
อื้อหือปลูกกล้วยเอ้าเจ้าก็ไปเล่นน้ำมาบ่
ย้ายมุมครับ ครับ ต้องตัดมุมนี้ครับ
กำลังปลูกต้นบะโกยพี่น้อง
ใส่ใจอย่างเดียวไม่ได้นะ
ครับ
ต้องเอาใจใส่ไปด้วย
โอ้
อ้าวนั่นดิมีดเลย
มุก
ใจได้แต่
เจาะเลย
พี่เหน่งว่าไงพี่เหน่ง
มอง
มุกนี้ลุงเล่นบ่อย
มุกนี้ลุงเล่นบ่อย
แสดงว่าชินแล้ว
ชินเลย
ขึ้นแล้ว
นี่ลูกก้อยแล้วปะ
ยังก็ขาวนะ
อ่าดินลงแล้วปะ
เกลือบอก อ๋อ
สาคูสาคู
ใส่ปุ๋ย โอ้อันนี้จะเป็นป่ากล้วยใช่ไหมเนี่ย
อันนี้เป็นป่ากล้วยโดยที่เจ้าเจ้าของที่เขา ไม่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 รู้ตัว
ไม่รู้เรื่อง
อ๋อเจ้าของที่เขาไม่รู้ตัว ไปปลูกไว้ในที่เขา
เป็นยินยอมนะครับ
แจ๋วเลย
บ่ยอมก็ต้องยอมละงานนี้ได้ปลูกแล้ว
ว่าเป็นยิ้มแสดงว่ายอมแล้ว
เอาของฟรีเนาะ
อ๋อ
โอ้ย
มีคนปลูกให้บ่
เจ๊หน่อยนี่สิหุบเลยได้ดิเนาะฟังแต่ว่าของพี่ละเตรียมสิหุบแล้ว
มีคนปลูกให้ด้วย
ของพี่เอาหมดเนี่ยแล้วพี่เด็กเนาะ
ของฟรีกินด้วยกันของฟรีกินด้วยกันกินด้วยกัน
นี่ก็เจ้าว่าเลย
ก็ได้เจ้
อ๋อ
ของฟรีกินได้เบิดมือของซื้อเบิดมือก็บ่กิน
ค่าค่าค่าเตรียมอยู่นะ หือ
ไว้ใครสิไปอยู่ย่านเกิด
ฮะ สิยู่รถใจเอฟพี่บอกเดี๋ยวนี้
โอ้โห
โอ้ใจเย็น
โอ้นี่ทวงเนาะลุงเนาะ
เขาไม่ได้ก็ออกไปคนเดียวตัว
โอ้ได้นาทีอยู่นี่เรียบร้อยแล้วเนี่ยหมุนคิว
มา พี่เองพี่เอง
นะครับ
เศร้าเศร้าเศร้า
ตอนนี้กำลังเร่งปลูกกล้วย
เดี๋ยวพี่นาทีมาหาให้เด้เดี๋ยวพี่นี้
ร้อนแล้วยอมยอมแล้วยอมแล้วไม่จับแล้ว
นะครับ
ใจเอ็ม ใจเอ็มที่แรกแม่ยืนบน บ่ได้หัวใจสิวายนะ
ข้างๆกล้วยกันนะ นอนนะ ที่ดิน
โอ้เบิ่งส่งแล้วเป็นจะได้อยู่อยู่นี่ คิดฮอดอันนี้เนาะ ไปบอกเจ้าแล้วเนาะ เอามาคืนให้เนาะ
ว้าว
อืม
แรกว่าอยาก
ว้าวว้าว
บ่บ่
ตาจนห้องเนาะ
ยอมยอมยอม
ยอมเลยวะ
ยอมแล้วเยือดยอดแล้ว
อืม
โอ้ยหักแข่งเก่าไปเนาะ
โอ้นั่นก็กินเลย
อันนี้ก็มีการปลูกต้นไม้นะพี่น้อง ปลูกต้นกล้วยนะ ตะโกยพี่น้องเราอยู่กกอกเราจะเรียกตะโกย
ครับเอฟซีดูลุงปลูกกล้วย
บอก
อ่าต้นโกย
นะจะได้กล้วยกล้วย
ยาชีพบ่
นะครับ
ต้นไม้ของลุงน้อยๆตามต้น
ขาวๆเราไม่ใช่เกลือนะ
แม่ไปหาขุด
ยับขึ้นไป
ขุดแล้วแล้ว
นี่ยังอีก สี่หนอ
มีช็อตเด็ดกว่านี้อีกเหรอ ยังยังผมไม่ได้ดูเลย มีมีอะไรเด็ดกว่านี้อีก
หมดหมดเลยใช่ไหมกล้วยเนี่ย
คือบ่
ยังอยู่นอน้อยนะเนี่ย เอ๊ะสามแถวก่อน
ไม่ทุกดำนุเดี๋ยวกันนุเอามาหรือเปล่า
นี่
เออสามแถวเรียกมาอีก
สามแถว
เรียกมาอีกนุ
โอเค
ไว้หันนะ
เพิ่นบอกว่าโนเด้อ
มาเรียกมาอีกวะเรียกมาอีกวะ
เดี๋ยวจะปลูก
บ่เหลือเพิ่นบอกว่าโน
จะปลูกบ่ทันดอก
มา
อ้าวเดี๋ยวปักวักลง ติดแล้วครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ อุ้ย ลง โอ้โหไปได้ครับ ไปได้ครับ ไปได้ครับ ไปแล้วครับควันขโมงเลยครับ ไปแล้วครับ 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 โอ้โห กรุ๊ปเลยนะครับ เรียบร้อยผ่านไปได้เรียบดีๆ ผ่านไปได้ด้วยดี นะครับ
กัปตันนี่ถ้ามันเห็น
โอ้โห รู้สึกว่าปลูกกล้วยจนเหงื่อออกเลยนะฮะ ไหลเป็นทางเลย
ไม่เคยยอมใครจริง
ครับ
ต้องถามลูก
ปลูกกล้วยจ
ยืนเบิ่งครับบ่ได้ปลูก
ครับโอ้ยืนบนจนเหงื่อออก
บอกไปแล้วว่าให้เพิ่นปลูกผู้เดียว
ให้มันปลูกผู้เดียว
อย่าคิดแม้แต่จะแซง ถ้าใครแซงกัปตันนี่รับรองได้ดมควัน
ควันขึ้นท่อไอเสียนะ
แรงไม่แรงก็จนไฟลุกอ่ะ
ไฟลุกเลยเหรอ
หนูเป็นพยาน
ถึงขั้นไฟลุกเลยเหรอ
ไฟจริง
ไฟลุกตรงกระโปรงเหรอ
ไปกรุงเทพตอนนั้นเด้ไฟลุก มันเป็นเขาแซงมันนะมันไม่ยอมมันดีบเลยทีนี้น่ะ
ลุกเลยเหรอแล้วทีนี้อายเขาไหม รถเสีย
ไม่อายไปต่อ
ไม่อายไปต่อไฟลุกก็ลุกไป
แกก็เอาออกละไปไปต่อ
ไปเบิดเลย
ดูหน้าฝนบ่ได้เนี่ย
ก็จะกินไป
กินไปเองเลย
เอ้า มันช่วยกันปลูกคนละต้นบอ
คนละ
ตามสูตรใครสูตรมันพี่
มาเด้อ
โอ้ยตายแล้วพระเจ้าจอด
ไปแม่
เดี๋ยวกันโฆษณาก่อนเอาเอาลงเลยบ่ลุง
คนไหนลูกดกปลูกเลย
พี่แหละ
พี่เน่งนะไม่มีลูกดกเอาเอาลูกดก
เรียกกัปตัน
กำลังสิจับปุ๊บ
พี่เน่งไม่ต้อง
คนไหนลูกดกอะจุกเลย
ไม่มีลูกสักสักคนเลยพี่เน่งก็จะได้กินอันหมากมันอยู่บนนี้ฮะ
พี่เน่งติดป้ายไว้ด้วยอันไหนพี่เน่งปลูก
รับเลย
ธรรมดาล่ะถือคนน่ะเนาะถือน้ำ
อันนี้คือจอมแท้
คนว่ามันต้นน้อย
เอาน้อยมา
พี่น้องเนี่ยหน่อน้อย
เนาะเออนั่นละมา
อ่าลูกพี่เหน่งนะครับ พี่เหน่งปลูกกล้วยนะครับ
อันนี้คือไม่รู้ว่าทำอย่างนี้ถูกไหมนะทำตามลงปาดเลยบ่ครับ
ปาดลูกค่ะ
ปาดนอนนิดหน่อยหน่อยออกมั้ยบ่คือปาดจังไหน
แม่นค่ะปาดลากมันนะแม่
ปาดล่างจังสิเลย
กินเป็นอย่างเดียวเนาะประเทศไทยเลย
อ่ะเรียบร้อย
เอาเลย
จืบลงมาเนี่ย
มามาเดี๋ยวก่อน
ปาดดิน
ปาดเพื่ออย่างลูก
สตีเก่า
อ๋อ
สตี
แต่มันเปิดออกบ่
หันไปอย่างนี้
หันหันไปอย่างไร
เอาเอากี่หวีกั้นหายใจแล้วกระแทก
พี่เน่งเก้าพอ
เอากั้นดิ
เอาวีเดียวอ่ะ
เดี๋ยวพอ
เฮ้ย
เอาหวีเดียว พี่เหน่งบอกเอาหวีเดียวพอ
หวีเดียวพอ
หวีเดียวปลูกกล้วยเอาหวีเดียวนะฮะ
อ้าวคำคำคุ้นคุ้นๆเด้อ
อืม
อ้าว
ทีเดียวพอนะ
คอยคอยดูนะต้นนี้จะหวีเดียวจริง
ต้นที่เท่าไหร่พี่เน่ง
ว่ายังดอกมันหลายก็กินบ่ทัน
ต้นที่หกแถวที่สอง
ต้นที่หก
กินบ่ทันว่ายังดอก
ขาย
โอ้ยแบ่งกันกินอยู่ละ
ไปไหว้บ่อยอยู่ใช้ไหว้บ่อยอยู่
ตัดออเซฟปลายมันนะตัวนั้น
อ๋อมัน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 
มี เอฟ ซี มาขอพรเยอะๆก็ตัดให้ไม่ทันนู่นน่ะ
อ๋อให้สี่มา
โอเคครับก็ประมาณนี้นะฮะ เอฟ ซี นะ
มันไม่
วิธีปลูกกล้วยขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ